สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านเด้อจ้า มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะน้องท่านกับสีผ้าพี่พาน้องมาเบิ่ง พากันตื่นตกใจคักเด้อจ้าแบบว่าลำโขงอยู่นครพนมแบบน้ำลดคักจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าลดแค่ฝั่งไทยจ้ะเบิ่งนี่จ้ะ มีคนลงไปหาปลาไป ตึกสะดุ้งหรือกลางด่างนั่นน่ะ
สะดุ้ง
ตึกสะดุ้งจ้ะพี่น้องจ้า แบบฝั่งลาวแบบน้ำบ่ลดแต่ว่าแบบฝั่งไทยแบบจนเคิงเนาะพุ่นน่ะจ้ะ คนหลายหลาย คอมมอมแคมแมมอยู่ <laughs> คอมมอมแคมแมมคือแบบ เป็นจุดๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิงงเนาะจ้ะเนาะ
กลุ่มเล็กๆอุ้ยได้อยู่นะน่ะ
บรรยากาศวิวทิวทัศน์ก็งามเลยจ้ะป้า
เนี่ยครับเพื่อนได้ปลาอยู่ดี
ได้ปลาอยู่เหรอ
ได้ดีนะ
นี่จ้ะโอ้ภูเขา ฝั่ง แขวงคำม่วนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเป็นบรรยากาศเนาะจ้ะนี่ บรรยากาศงามๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็สิมีคนนั่น มาออกกำลังกายนำก็มีเด้อจ้ะแล้วเพิ่นสิจัดอัน
หมอยไอ้บอกให้อยู่
เป็นบ้านอันนี้ไว้จ้ะพี่น้องจ้าเป็นหม่องเที่ยวจ้ะ รถหลายหลายจ้ะมื้อนี้ เผอิญว่าน้องท่านมาซื้อกับข้าวเนาะจ้ะเนาะก็เลยแบบ เห็นอันนี้ก็เลยเข้ามาจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ้านเรือนโบราณไว้จ้ะ กระสุดนั่นน่ะจ้ะเพิ่นก็มีของขายหยังให้อยู่ให้กินจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวท่านให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ น้องท่านมาอยู่นี่3 ปีเพิ่งเคยเห็นนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเคยเห็นแบบ น้ำลดคักปานนี้อะจ้ะเพราะว่าทุกปีบ่คักปานนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นบรรยากาศยามแลงเลยจ้ะแบบ วิวทิวทัศน์สวยงามเลยจ้ะอยู่นครพนมเลยจ้ะเด้อผู้ใดอัน อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวน้องท่านแบบถ้าน้องท่านว่างน้องท่านก็ พาเที่ยวได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ้านแบบสมัยโบราณไว้อยู่ข้างริมโขงอ่ะจ้ะพี่น้อง ไว้ให้พี่ให้น้องแบบ ได้มาเที่ยวมาเบิ่งอ่ะจ้ะนี่จ้ะสิเป็นบ้านไทญ้อบ้านชนเผ่าอ่ะจ้ะพี่น้อง รถก็จอดบังหม้องขายของเนาะจ้ะเนาะฝั่งนั้นน้องท่านเคยรีวิวไปแล้วจ้ะแต่ว่าฝั่งนี้บ่ทันเคยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า นี่คือหม่องเพิ่นเฮ็ดประดับไว้เด้อจ้ะน้องท่านก็มากับหมู่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้กล้องสั่นก็ต้องขอโทษแหน่เด้อจ้ะ สวยงามจ้ะอันนี้เพิ่นเขียนว่าเผ่าไทยกะเลิงเพิ่นสิเฮ็ดเป็นเผ่าเป็นเผ่าไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ น้องท่านก็มากับหมู่เนาะจ้ะเนาะ
เอากล้องหน้าดีกว่า
นี่จ้ะ
แม่จริงแล้วนะ
บรรยากาศยามแลงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
จริงแล้ว มันกินไม่ได้แล้ว
น่าเที่ยวมากเลยเด้อจ้ะ อันนี้มัน ปลาปากเนาะจ้ะเนาะเป็นอำเภอปลาปากจ้ะเฮ็ดอยู่หม้องนี้ เพิ่นสิเฮ็ดแต่ละอำเภออำเภอเลยจ้ะของจังหวัดนครพนม นี่เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศทางในจ้ะพี่น้องจ้ะ จนสุดพุ่นเลยจ้ะเดี๋ยวน้องท่านสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ยอยากนั่งอ่ะอยากนั่งชิงช้าอ่ะ
งามคักจ้ะพี่น้องจ้ะ
แล้วเราจะเดินไปถึงไหน
มันถึงไหนอ่ะ มันก็สิขายจ้ะ เดี๋ยวน้องท่านพาย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ละหม่องแต่ละหม่องก็สิมีของขายนำเนาะจ้ะ นี่ก็ขายติบข้าว แล้วก็คนมาออกกำลังกายแล้วก็ ชมวิวบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะของจังหวัดนครพนมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีซิงซ่าให้นั่งเล่นมีแบบ บ้านจำลองให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มีของขายของอยู่ของกินล่ะจ้ะผู้ใดสนใจก็ มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องจ้าแบบบรรยากาศดีคักเด้อจ้ะ ลมเย็นสบายอยู่ริมแม่น้ำโขงเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เอาสาดเอาหยังมาปูกินข้าวกินน้ำได้จ้ะพี่น้องจ้า ก็ซื้ออยู่น้ำขางนี่แล้วก็กินเนาะจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้น้องท่านกับ นี่จ้ะพี่น้องจ้าสิมีเสื้อผ้างามหลายเด้อจ้ะนี่จ้ะเป็นแบบของ ชนพื้นเมืองเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นของอำเภอนาแกนะคะ เดี๋ยวน้องท่านสิ ย่างให้ดิ่งที่สุดเด้อจ้ะ เพิ่นก็สิมีของขายจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง งามคักเด้อจ้ะผู้ใดสนใจที่สิมาเที่ยวกะมาได้เนาะจ้ะเนาะ แบบว่าถ้าสนใจอยากมาเที่ยวอันนี้ก็สิเป็นเพิ่นสิขายของเฉพาะยามมื้อแลงอ่ะจ้ะ ที่สังเกตเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็เพิ่งตั้งร้านกันจ้ะพี่น้องจ้ะ จนฮอดดึกเลยเนาะเพราะว่าแบบเพิ่งลงร้านเอง
ซะแล้ว
ผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อจ้ะที่จังหวัดนครพนมเด้อจ้ะ
แต่ถ้ามาดึกมากก็เขาก็อาจจะเก็บแล้ว
<laughs> ก็แบบบรรยากาศแบบนั่งกินข้าวยามมื้อแลงเสียเนาะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นน้องท่านสิพาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศแล้วจ้ะ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดสดๆจังซี่ล่ะจ้ะ
ชิมได้เด้อครับข้าวโพดใหม่ๆครับ
นี่จ้ะ
ชิมฟรีได้เลยครับ
เพิ่นบอกว่าซิมฟรีได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าซื้อบ่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อ๋อบ้านหลังนี้สวย เผาอีหยังนี่
ไทยกวนนะผม
ไทยกวนนี่อยู่ไหน อ๋อนี่จ้ะพี่น้องจ้า
อ่า อำเภอธาตุพนมครับผม
งามงามคักจ้ะพี่น้องจ้า
อยากนั่งอ่ะอยากนั่งชิงช้า
งามคักจ้ะพี่น้องจ้ะ
เราจะเดินไปถึงไหน
มันถึงไหนอ่ะ มันก็สิขายจ้ะ เดี๋ยวน้องท่านพายางเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ละหม่องแต่ละหม่องก็สิมีของขายนำเนาะจ้ะ นี่ก็ขายติบข้าว แล้วก็คนมาออกกำลังกายแล้วก็ ชมวิวบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะของจังหวัดนครพนมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นมีแบบ บ้านจำลองให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มีของขายของอยู่ของกินล่ะจ้ะผู้ใดสนใจก็ มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องจ้าแบบบรรยากาศดีคักเด้อจ้ะ ลมเย็นสบายอยู่ริมแม่น้ำโขงเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เอาสาดเอาหยังมาปูกินข้าวกินน้ำได้จ้ะพี่น้องจ้า ก็ซื้ออยู่น้ำขางนี่แล้วก็กินเนาะจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องท่านก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องจ้า ถ่ายให้เบิ่งกันเพลินๆเลยเนาะจ้ะเนาะนี่ แต่ละหม่องแต่ละหม่องเลยจ้ะเพิ่นก็สิมีของขายของหยังให้เป็นซื้อของฝากก็มีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เฮือนไทยนาว่านะจ๊ะ นี่จ้ะ ขายกระโปรงกระเป๋า นี่จ้ะ กระเป๋าสานเป็น กระเป๋าน่ารักน่ารักเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะผ้าข้ามผ้าหยังก็มีเด้อจ้ะข้างใน งามๆเด้อจ้ะผู้ใดสนใจก็ มาได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมันนี่ก็สุดแล้วจ้ะ ที่สุดอยู่นั่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวท่านให้เบิ่ง นี่จ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้น้องท่านก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องท่านพาทัวร์เด้อจ้ะขอบคุณจ้ะบ๊ายบาย